สวัสดีครับทุกคน ผม ก็ไม่มีอะไรมากนะที่จะต้องพูดต่อวันนี้ก็กำลังจะบอกว่า จะมาเล่นเกมเหมือนเดิมกันเลยนะฮะ แต่ว่าปัญหาคือผมจะเล่นอะไรนี่สิ ผมไม่ค่อยคิดออกเลยแต่ผมจะลองสุ่ม map มาหนึ่ง map นะฮะ เอาใหม่นะฮะเอาใหม่นะ ผมได้คลิปบันไซภาค2ครับ ผมได้บันไซภาค2ทุกคนไปเล่นบันไซกันเถอะ หิว ทุกคนนะกำลังจะบอกหนึ่งอย่างนะทุกคน วันนี้นะฮะผมก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขเลยทีเดียวเชียวเพราะฉะนั้นผมจะมาประกาศ ว่า มีหนึ่งคนนะฮะที่ได้เป็นผู้โชคดีของ คลิปเรานะฮะ คนนี้นะคะจะเป็นคนที่ผมจะ ถ้าเกิดว่าเขามาคอมเมนต์คลิปผมอีกผมก็จะดีใจมาก
ทุกคนนะ
คือเขาจำคำคลิปนี้ได้ไหมคะ
วันนี้นะอยู่กับผมรักเองนะฮะผมชื่อรักนะฮะวันนี้เป็นการ
นี่นะฮะ นี่ฮะนี่ฮะคน อันนี้เองฮะคลิปนี้ นี่ครับมีคนเป็นคนที่ เขาทำอันนี้ให้ผมเป็นคนแรกเลยนะเดี๋ยวแต่ช่างมันเถอะทุกคน ไปเล่นเกมกันเลย ค่อนข้างน่าเบื่อเลยทุกคน ผมก็อยากเล่นนะแต่ว่ามันน่าเบื่อทุกคนว่าปะ เอ้ยทุกคนผมว่านะผมเล่น99คืนในป่าดีกว่า เราจะมาเล่นกันแค่เกมเดียวนะฮะ15 นาที ไม่หยอกเลยนะ ผมจะทำสอง part นะฮะผมไม่รู้ว่า part ไหนกับ part ไหนบ้าง ได้เวลาเล่น99คืนแล้วทุกคน โอเคนะเฮ้ย sigma boy sigma boy คัตโตฮิตัวหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น แป๊บหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ผมกำลังที่จะ ไป ลงอันนี้ละ ได้เวลาเล่นกันละทุกคน ผมหวังว่าจะมีคนเข้ามา เฮ้ย sigma boy เดี๋ยวผมจะบินไปหาเขาก่อนนะฮะ ไง พวก ไหน เอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะเขาคนนี้นะฮะเป็นเพื่อนผมที่ดีที่สุดเลย โอ้ ไป go go let's go bro นี่เอานี่ไป นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่นกับเขากันดีกว่า คุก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 เลยทุกคนคุก เดี๋ยวผมก็จะ ทำสิ่งที่เรียกว่าให้เขาออกช่องผมให้ได้นะฮะ ถ้าเขารู้ตัวว่าเขาจะออกช่องผมเขาจะรู้สึกยังไง นาย ไว้นายกำลังออกช่องเราอยู่นะ ไว้นายกำลังออกช่องเราอยู่ อี ช่องอะไรฮะ มาลง TU มาลง YouTube <laughs> มาลง YouTube แหละ ตัดไม้ ทุกคนฮะเอาเป็นว่าอย่าไปสนใจนะฮะเล่นตามปกติกันได้เลยนะฮะไม่ต้อง จริง เขาถามว่าจริงงั้นผมก็บอกว่าจริง จริง โอเคครับ ว่ามา ให้เขาว่ามาได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะ มา ว่ามา ว่ามา <laughs> เยี่ยมเลยเขาบอกอย่าโอเค มาเลย บอกแล้ว ไปไปไป ไป อ่ะ จังมาเถอะทุกคน yes ตุ๊ก ยกเลยนะทุกคนนู่นนู่นทุกคนตรงนั้นเป็นที่กบดานนะฮะมาเลยทุกคน มาเลยนรกมันมีไม่มีนรกไฟบรรลัยกันนะมีแต่ หิมะ อันแสนหนาวเหน็บที่พร้อมที่จะทำลายเราได้ทุกเมื่อ นี่แหละครับเนี่ย เสพหลายอย่านะ ซิกมาโบ yes โอ้ได้มาทุกคนผมได้เบนเนช ไปเลย ทุกคนเร็วๆรีบๆกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อ๋อเบนเนตถูกไหมมันเป็นเบนเนตถูกไหม โอ้ โอเคอะทุกคนผมจะไม่อยู่ด้านนอกผมจะทำ challenge นะวันนี้ผมจะออกไปหาออกล่านะทุกคน ผมหยอกเล่นนะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมก็คงจะกลับบ้านแหละ ไม่ถึงกับแป๊บหรอกเดี๋ยวตอนนี้ผมจะกลับบ้านละ เนี่ย ทุกคนฮะนี่ครับผมได้เบ็ดตกปลาแล้วได้เวลาตกปลา อะ ตกใจหมดเลยกวาง อะไรวะ อะไร อะไรวะ อะไรวะ อะไร อะไร เขามีอะไรเขาพิมพ์อะไรมา อะไรวะ ชื่อช่องผมเหรอฮะ ก็ L P L P L K R O B Roblox with M A F I O S O T H Let's play Roblox with mafioso TH มาแล้วมาแล้วนี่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 อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ออกคลิป YouTube ทำคลิปลง YouTube ครับยาย
ร้อนเปิดประตูให้อากาศ
เอาไม่ต้องเปิดหรอกยาย
ยายเปิดหน้าต่างให้มันมีอากาศหน่อย
เอาอันนั้นก็พอแล้วเดี๋ยวอันนี้
เนี่ยเปิดเยอะไม่ได้มันปวดมันสาบ
ไม่ต้องเปิด
ตาย อันนั้นไม่ต้องเปิด เพราะเปิดมันจะเย็นปวดศีรษะ
โอ้
เข้า อ้าว
โอเคฮะ ทุกคนฮะได้เวลาที่เราจะมา ตกปลาครับ
ไปอ่านหนังสือได้แล้วนะ
เดี๋ยวผมไปครับ เดี๋ยวหนูไปยายมาเร็ว ตีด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 ี นะปลามาแล้วปลามาแล้วไม่มา ผมไม่เอาแล้วทุกคน หมดความอดทนละ ไปเอากระต่าย ไปฆ่ากระต่ายกันดีกว่าทุกคน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้ทุกคนในชีวิตจริงแต่ทำในเกมได้ครับ ผมอะชำระล้างแค้น ชำระล้างที่วันก่อนผมโดนกระต่ายกัดในชีวิตจริงอะ เนี่ยทุกคนผมก็จะมาทำนี้เลย นี่มันเค้นอยากเล่นอยากเล่น เดี๋ยวผมจะไปแพ้เลยเนี่ยมันเจ็บมาก I'm sigma boy กัตโตฮิปโปโปตัม มันก็ชอบเป็นอย่างนี้แหละทุกคน อุ้ยทาน เดี๋ยวอะไรวะ มาฮะ We're sing on the best we hate you. Turn your back up murder nature. Everybody wants to go. มาเลยฮะทุกคนไปเลย เอาใหม่นะผมหิว หิวแล้ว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 รีบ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 เอา pickaxe มาทำไมเนี่ย ไม่รู้แต่ วิ่งวิ่งวิ่งกลับบ้านวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนหิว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 ข้าวอยู่ตรงไหนข้าวอยู่ตรงนี้ กิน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  วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน ทุกคนฮะนี่ดูผมนะผมเอาถ่านมา5ก้อนกลับบ้านนะ ที่บ้านมีข้าว ทุกคนฮะรู้ไหมผมจะทำอะไร จีกมา วันก่อนนะฮะผมใช้สิ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ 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 รอแอแอ รอแป๊บ เรามี What the hell ไม่ได้ อันนั้นมัน swear word แล้วทุกคนห้ามพูดนะผมไม่ชอบอย่าพิมพ์ในคลิปนะเขาอาจจะลืมกด ก็ได้ อะไรวะ เอาลืมกินครับ แล้วประเด็นคือไม่ได้ตายเพราะอย่างอื่นด้วยนะ ตายเพราะลืมกินข้าว มาแล้ว แป๊บนึงนะทุกคนนี่ผมใช้สิ่งที่มีประโยชน์มาก มาผมเอาล็อกมาใส่ในนี้ก่อนแล้วก็ใช่ครับทุกคน อุ๊บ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  What the hell ไม่ โอเคนี่ อย่าเพิ่งเกิดนะโอเคเกิดแล้ว เร็วเร็วเร็วนี่เอามา เอากินกิน กิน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  กินกินกิน ไม่กินข้าวอ่ะ เขาไม่กินข้าวอ่ะทุกคน กินข้าว ข้าวเนี่ยมีให้กินไม่กินเนี่ยไม่กินหรอกข้าวเนี่ยเอากิน กิน เอากิน นั่นแหละกินข้าว กินข้าว กินข้าว ทุกคนฮะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาให้
อุ้ยน่ากลัว เดี๋ยวผมจะปิด